ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรา ช่อง SJBIG13 ครับ มาอยู่กันในเกม TheAscent เป็นเกมแนวยิงมุมมองด้านบนนะครับ เป็นแนว Cyberpunk อะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดู trailer กันก่อนเลยครับ โอเควันเดี๋ยว เรามาสร้างตัวละครกันก่อนนะ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันก่อน ก็สร้างตัวละครได้นะครับ มีทั้งเพศชาย เพศหญิง ผิวขาว ผิวสีอะไรเงี้ย เนี่ยเราเลือกรอยสักก็ได้นะครับ รอยสักตามหน้าเนี่ยเห็นไหม มีรอยเหลี่ยมๆกลมๆ เหมือน Cyberpunk ไหมล่ะ ก็ตัวละครหลักของเราเหมือนเป็นนัก ขุดเหมืองอะไรอย่างเงี้ย ทำงาน เป็นเหมือนเป็นช่างเป็นเหมืองอะไรในเหมืองนี่แหละ นี่เดี๋ยวโมสีผมกันก่อนเม นี่เราได้ผมสีม่วงไงชอบกันไหม สีจีจาร์ด ชุดสีฉันเราก็ต้องจีจาร์ด เขียว นี่เสื้อตาแมว เปลี่ยนทรงผมกันหน่อย ผมเขียวอ่อยเลย เขียวอ่อยอะไรเขียวอ่อยวะ นี่ผมหัวเขียวยังกับโจ๊กเกอร์เสื้อสีฟ้าตาแมว
Work order 274B.
นี่ก็น่าจะเป็นเหมือน
WMD system displaying
เพื่อนคุยเราไปตลอดทางแล้วมั้ง
Trace to waste management, disposal SI, in maintenance subsector
เขาก็จะบอกว่า
Tasks.
เหมือนที่นี่เป็นเหมือนแหล่งทิ้งขยะอะไรเงี้ยแหล่งจัดการขยะใต้ดิน
WMD SI.
เดี๋ยวเราต้องไปหาห้อง WMD ห้อง Control Room
End work
ก่อนแล้วก็ เหมือนไปวิเคราะห์ปัญหาของ SI New Mission Ecology Blues
I had sewage coming out of my fucking rinser this morning. Ever tried showering in manure?
ก็เหมือนเขาน่าจะมีปัญหาครับ
Get it done before end of cycle and I'll
น่าจะให้เรา
bonus.
จ้างมนุษย์อย่างเราเนี่ยเข้าไปซ่อม คงไม่ไว้ใจแบบหุ่นยนต์ไม่ไว้ใจนี่ละมั้ง แปลว่ามันน่าจะต้องมีสิ่งมีชีวิตอะไรสักอย่างหนึ่งมั้ง สิ่งมีชีวิตเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ต้องให้มนุษย์มาจัดการ เรามาก็เปิดไฟให้เราเลย Interacting อ๋อ กด F โอเค เดินต่อ เอ้ย นั่นศพ มนุษย์เหมือนมีการโม เหมือนเป็นไซเบอร์แล้วอะ อ้าว ใครเนี่ย เอาเอเลี่ยน map เพิ่มเติม อันนี้เขาก็จะให้ Data Pad เหมือนเป็นเนื้อเรื่องระหว่างทางครับ
So,
อันนี้เขา
hope you SI's locked
เหมือนให้ทำ quest หาอาร์ม
Whatever caused this beyond that door. To get a fat bite out of me, that will help out.
อ๋อ ก็คือไปตามหาอาร์มแล้วก็ไป
Clear now, right?
เพื่อที่เอาไป analyze ต่อว่า ไปซ่อม ว่าอะไรพัง อะไรประมาณนั้นละมั้ง อ่านไม่ทันเหมือนกันครับ อ่านหลักๆคือน่าจะต้องไปทำ quest หาของ ได้ weapon skin มา Hacking Environment ก็น่าจะกด hack กด C อันนี้ผมเล่นผ่าน PC เนาะ ก็กด C แล้วก็น่าจะแฮกประตูได้อะไรเงี้ยถ้าประตูที่เรา access เข้าไม่ได้ เนี่ยเวลาทุบกล่องอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ของมา นั่นมีเอเลี่ยนมา อันนี้เราก็กดยิงได้เลยนี่ Codex for น่าจะ Codex น่าจะเหมือนเป็นสมุดบันทึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมั้งเอ้ยมาอีกแล้ว มากระโดดหลบกระโดดหลบ กระโดดหลบ4ตัว ยิงยากนะเนี่ยมุมมองข้างบนไม่ได้ยิงง่ายๆนะ ไอ้ลูกศรสีแดงเหมือนยอนดูนี้ก็น่าจะเหมือน track quest นะครับ track quest ไปหา M High คลิกขวา เอา ไม่ต้อง aim high ยิงใกล้ๆนั่นแหละ ตายไหม เอาเลือดก่อน ฆ่ามอนแล้วก็น่าจะ drop ของมาด้วยนะ drop พวกเลือดพวกตังละมั้งกระสุนผมไม่เห็นไม่ชัดนะมันอยู่ข้างบนมองไม่เห็นว่า drop อะไรมา
Done.
คือกระสุนเรามีเหมือนไม่จำกัดอยู่แล้วเอามาแค่2ตัว
Report. Power readings erratic. Energy fluctuations affecting Stellar System.
นี่
Exact cause
นี่ได้ฮิวเลือดกองใหญ่
unknown. SI offline as protective measure.
คือมอนเหมือนมัน ก็ฟาร์
Current repair protocol
มของไม่ได้อะ
invalid. End report.
มอนเหมือนไม่ให้ของไม่ drop ของ
We're wading around in feces up here, and you send me reports about erratic energy fluctuations?
อะไรมาเลย อ่ะอันนี้ เราน่าจะ อยู่มุมด้านบน
I've uploaded the SI access override codes. Don't ping me again until it's done.
Alternate system access code downloaded.
เอ้ยมาเยอะ
Installing. Done.
ยังไม่ทันได้
Revising work order task list.
track quest เลยใจเย็นดิโอ้โหมากันตั้งกี่ตัวเนี่ย
Replace external interface circuitry.
เอ
Purge memory banks.
อ
Reset defaults.
เรียบร้อย
End.
คือมันละเอียดมากนะสังเกตได้ไหมฆ่ามอนแล้วก็ มอนก็ยังเป็นศพอยู่ตรงนั้นอ่ะ drop ของเนี่ย อ๋อได้ตังค์ แต่ตังค์มาใช้แล้วตอนนี้ไม่ได้หรอก โบโดโบโด อะไรคือโบโดวะ เหมือนภาษาพวกเยอรมันเลย เยอรมันโปแลนด์อะไรพวกนั้นอะ เอ๊ะ ทำไมมันแยกสองทางวะ โอ้โหพอแท็ก quest ปุ๊บมาปั๊บ เปรต เปรตโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยแดง โอ้เนี่ยมันยิงยากไม่รู้จะเล็งยังไงเนี่ย คือก็รู้แหละว่าต้องเล็งมันแต่พอเล็งมันก็ยิงไม่โดดอะไรวะ คือมอบ คือถ้าเกิดเป็นแนว FPS อย่างเงี้ยเราเลื่อนแล้วมันเห็นใช่ไหมพอมาอย่างเงี้ย
Interface circuitry replaced.
มันเหมือนเราต้องคุมประสาทสัมผัสสองทาง มีอะไรเยอะมีอะไรเยอะโอ้ยโอ้ยมีอะไรเยอะมีอะไรเยอะ มาเยอะ อะไรครับเนี่ย เออ เออ มาอะไรกันเยอะแยะ เออ มาเยอะ เข้าปุ๊บก็มาปั๊บเข้าปุ๊บก็มาปั๊บ มาอะไรเยอะแยะเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย Natural เราไม่ต้อง ยิงเขาก็ได้ แต่ว่า เราจะยิง เออ ใครไม่ยิงเรายิง ตายซะ โอ้ย เฮ้ยเก็บของดิ ไม่เป็นไรเดี๋ยว access ก่อน
Memory purge initiated. Purge complete.
เอ
Resetting to default.
อ ได้หมวก
Done.
ได้หมวกวะได้หมวกวะ
Psi ready for reboot.
ได้ของแต่งตัวเพิ่มวะ นี่ได้ปืนด้วย เออได้ปืนด้วยเมื่อกี้ คือเกมนี้ต้องฆ่าผู้บริสุทธิ์อะถึงอยากได้ของดี ฆ่ามอนเนี่ยไม่ได้อะไรเลย แม่งเอ้ย นี่ฆ่าผู้บริสุทธิ์ได้ทั้งปืนกลได้ทั้งหมวก มาอะไรกันเยอะแยะมาอะไรเยอะแยะ มาอะไรเยอะแยะ เอ้ย level up ว่ะ level up level up Up skill เดี๋ยวเข้ามาดูอันนี้มีอะไรบ้าง ยังไม่ได้กดเข้ามาดูเมนูเลยเนาะอันนี้ปืนหลักปืนรอง เกราะ นี่ไงหมวก อ๋อขานี่ให้มาอยู่แล้ว อันนี้น่าจะเหมือนสารบัญละมั้งสารบัญ ไม่ดูอ่ะขี้เกียจดู เข้าไปซุยกันในเกมเลย อ๋อ นี่ตัวเมื่อกี้ไงชื่อทัมเมอร์ อ๋อเมื่อกี้ไงสองตัวเมื่อกี้ เป็น manufacturer มันแบ่งพวกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอยู่ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมมา critical up weapon handling แล้วก็ up evasion ก็คือยิงคียิงหัวได้เยอะขึ้นแล้วก็ อะไรอะ วิ่งเร็ว evasion ก็คือการวิ่งเร็วแล้วก็ เรื่องการควบคุมอาวุธดีขึ้นไม่ก็ดีขึ้นมานิดนึงวะ อะไรวะ อ๋อยิงถัง ยิงถังยิงถัง เอ้ยดีว่ะดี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  นี่ไงระเบิด ไส้แตกแน่นอน เก็บตังค์ไงเก็บตังค์ ตังค์มันน่าจะมีผลนะแต่อนาคตผมไม่รู้ว่ามันจะมีผลน่าจะซื้อของอัปเกรดแหละ ตอนนี้ไม่ได้ใช้เลยไง มาอีกแล้วโอ้ย มาอะไรเยอะแยะเยอะเยอะแยะจริง มาปรสิตเลย ยิงแม่ง อ้าวไม่ได้ โอเคทางนู้นไปได้ โอเคมันก็ให้ไปทางนู้นแหละมีรออีกแล้วตายซะตายซะ เฮ้ยอะไรอะ อ๋อได้เสื้อใหม่ อะไรอะ อ๋อมีให้ ก็ไม่มีอะไรนะ หรือมีอะไรวะ ผมพลาดอะไรไปไหมถ้าเกิดผมพลาดอะไรคอมเมนต์อะไรกันมาได้นะครับ งงเหมือนกันเพิ่ง คือผมเล่นมาแล้วรอบหนึ่งคร่าวๆก่อนมาลองอัดคลิปอะ ก็คือทดลองระบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะคงเห็นเนาะมีมันขึ้นมีเดียออฟไลน์บางทีอะไรเงี้ยมันตัวอัดน่าจะมีปัญหา OBS อะ มานั่งคุย กัน
You fixed the problem. Good.
คุณแก้ปัญหาหรือยัง
Damn thing alive. I've recovered enough to out of here.
แก้แล้วโว้ย ถล่มยับ
Thanks, mate.
เหมือนให้ไปตรวจสอบข้างบนเดี๋ยวมาเอาของก่อน ได้ตังค์มาอีก คือตอนนี้เราอยู่อะไรเนี่ย Subsector 41A มันน่าจะเป็นเหมือน
Stand by. Initializing.
ชั้นใต้ดินอะไรอย่างเงี้ย ชั้น 41 อะไรมั้ง
Boot sequence running. Done.
อะไรเนี่ย
Running diagnostics.
มีระเบิด เฮ้ย
Done.
อ๋อ reboot ระบบ
Functional. Report sent.
น่าจะ reboot ระบบ
About time. I know I promised you a bonus, but you know how it is. Revenue is below target, quotas haven't been met, my hands are tied, yada yada, take your pick. Now get back here!
ดูแม่งโคตร
There's a lift in East Stack that's acting up. Ah, almost forgot. If you run into a work-shy Larkian named Trummer down there, you can tell that slaghead he's on my eternal shit list. Go now.
ชิต อ่ะวันนี้ กลับขึ้นไปข้างบน เอา
Attention. Emergency Protocol 2 Delta 80 active.
ชิบหายแล้ว
In compliance with the Arcology General Contingency Registry.
เอา แล้วมึงจะเปิดระบบ Emergency อะไรตอนกูจะ
Proceed by emergency tunnel bypass.
ออกไปเนี่ย เฮ้ยกูออกไปดีๆก็ไม่ได้ยัดเป็ด เอาอะไรวะอ๋อ มันก็ไป อ๋อกด F ลืม นี่ไง สองคนที่ตายเอ้ยได้ระเบิดว่ะ ระเบิด shockwave ว่ะ ใช้ไงวะเนี่ยกด G เหรอ Deploy กด G แล้วกด G again เนี่ยคือมันคุมงงๆอ่ะผมสังเกตได้ผมจะเดินเอียงๆ เดินเหมือนคนพิการ เดินแบบเอียงๆอะไรอย่างเงี้ย มาอีกแล้ว ตายซะพวกมึง เฮ้ยนี่ มาแน่นอนโอ้โหให้ระเบิดมาอย่างงี้โอ้โหเตรียมเลย ลบ คือเห็นถังนี่คือเตรียมเลย เตรียมล่อให้เข้ามาเลย เจอไอ้พวกนี้แน่นอน มาแล้ว โคตรเยอะบอกเลย มาอีกแล้ว คือมันฟาร์มมันให้กล่องเลือดเหมือน จะต้องเจออะไร จะเจอตัวโหดตั้งแต่ part แรกเลยเหรอ
Failure reports incoming.
โอ้โห
38.
โอ้ยติด โคตร หนึ่งนะ เลือดเสียเยอะมาก โหกลับไปก็ไม่ได้มีกล่องดูเลือดด้วย อี มาอีกแล้วช่องแคบไม่ชอบเลย อ้าวขอโทษโรบอท โอ้โหโอ้โห รวยแน่นอนจบออกจากเมืองนี้รวยแน่นอน ตังค์โคตรเยอะตลอดทาง ไม่อยากได้ตังค์อยากได้เลือด โอ้โหแดงพรึบ ไอ้นี่เอาไงถังมาอีกแล้ว อีกแล้ว3ถังจุกก่อน จุก This is จุก จุก มา ไม่ตายเหรอโอ้ตายยากจริง เดี๋ยวดิคุ้มค่าหน่อย อัปเกรด weapon น่าจะเอาไปใช้อัปเกรดตอนหลังมั้ง เอ็กเทนแบงนู้นไม่น่ามีอะไรมั้ง รีบออกจากนี่ก่อนดีกว่า เอาโอ้โห อะไรครับเนี่ย
Wireless.
ระเบิดอีกแล้ว
Data net contact lost.
ไปได้ ของ
Arcology now in default shutdown mode.
อยู่ดีๆเปิดมาก็ระเบิดบ้าหรือเปล่า
Interface with data node to obtain full sitrep and clarification.
โอ้โคตรรวยเนี่ยโอ้โหเลือด
Data node available in one
ให้มาอย่างเต็ม
end suggestion.
นั่นไงเข้า cutscene เฉย แน่นอน ว่าแล้ว ให้เลือดมาขนาดนี้ เตรียมความพร้อมก่อนเตรียมความพร้อมก่อน พร้อมไหมครับทุกคน พร้อมแล้วนะ ลุย นี่ โอ้โห โอ้ติด โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ จุกโอ้ย เร็ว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  ยิงดิโอ้โหโอ้ย โอ้ยยิงไม่ได้หาจุดยิงไม่ได้โอ้ยผมก็ปาระเบิดเหมือนกัน ลูกกระจอกนี่ คือตัวใหญ่ไม่ได้กลัวกลัวลูกกระจอก เรียบร้อย โอ้ลูกกระจอกมึงก็ไม่ไปอีกเหรอ โอ้โหมาจากไหนเนี่ย โคตรเยอะ โอ้โห คือตัวใหญ่ไม่กลัวนะกลัวตัวเล็ก แม่ง ชอบตอดขี้ตอด ไป เฮ้ยมีของ มาดูกันครับได้อะไรครับ Hydraulic Slam เอาไว้ชกว่ะ เจอกูแน่ นี่ ไงล่ะ แผ่นดินสะเทือนแต่เหล็กไม่พัง Accent ไหนโอ้โห ที่อย่างนี้ต้องจุกแน่นอนนั่นไงมาแล้ว ลองนี่ปั๊บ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 ยังไม่ได้ โอ๊ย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  นี่ ตัดโอ๊ย เดี๋ยวไปเอาของก่อน ขอไปเอาของก่อน นี่ คุ้มค่าคุ้มราคา ไป ออกจากนี่กันดีกว่า วอลเลน F6 อ๋อนี่ F4 น่าจะเป็นเหมือนขุดไปแกนโลกแล้วมั้ง คือให้กูเข้ามาแก้ระบบแล้วสุดท้ายมันก็ขึ้น Emergency Return to Cluster 13 สิริมงคล ฟิล์มภูมิใจเสนอ TheAscent ทำอย่างกับหนังเลย อ๋อ นี่คือเพิ่งจบโปรล็อก เหรอเนี่ย Sweet Justice โอ้โห ชื่อโคตรเท่เลย ความยุติธรรมอันหอมหวาน โอเคครับ เดี๋ยวยังไง part หนึ่งก็คงจบไปประมาณนี้ก่อนนะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ